ชมรมครูหัวหินจัดพิธีวันครูครั้งที่ หกสิบเก้า ระลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ค่ะ วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพลกิจพวงไร่ศิลป์ในอำเภอหัวหิน เป็นประธานในพิธีวันครูครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อาคารอเนกประสงค์โดมโรงเรียนหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีพระครูอดุลธรรมพิทักษ์ เจ้าอาวาสวัดคีรีวงศาราม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ มีนายสมควรรัชตะวิมล รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตสอง นายประเทืองมัทวีวงศ์ ประธานชมรมครูอำเภอหัวหิน ว่าที่พันตรีกิติทัศน์แสนภูวา ผู้อำนวยการโรงเรียนหัวหิน รองประธานชมรมครูอำเภอหัวหิน คณะครูสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาประจวบคีรีขันธ์ ประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตสอง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย บุคลากรทางการศึกษาจำนวน แปดร้อย คนเข้าร่วมพิธีภายในงานมีพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวน เก้า รูป พิธีระลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ พิธีมอบเกียรติบัตรโล่รางวัลแก่ผู้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติประเภทต่างๆกว่า สองร้อย คน ว่าที่พันตรีกิติทัศน์แสนภูวากล่าวว่า ด้วยคณะรัฐมนตรีได้มีมติกำหนดให้วันที่ สิบหก มกราคมของทุกปีเป็นวันครู สำหรับปีนี้ทางชมรมครูอำเภอหัวหินได้จัดงานวันครูเป็นครั้งที่ หกสิบเก้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อระลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ เพื่อส่งเสริมสามัคคีธรรมระหว่างครู และความเข้าใจอันดีระหว่างครูกับประชาชน และเพื่อส่งเสริมยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ที่ประกอบคุณงามความดีหรือทำคุณประโยชน์ต่อวงการศึกษา ให้เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน และเป็นแบบอย่างให้เยาวชนรุ่นหลังได้ยึดถือปฏิบัติตาม ทั้งนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรได้มอบคำขวัญวันครูครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือ ครูจุดประกายความฝัน ผลักดันให้กล้าคิด สร้างโอกาสในชีวิตให้เด็กไทย